ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่ที่สุวรรณภูมิ airport นะคะ เครื่องนี้แหละที่เตจะไปดูไบ เอมิเรตนะคะ หลังจากที่ไม่ได้ขึ้นเอมิเรตมาน่าจะ 3 ปีแล้วเนาะ flight สุดท้ายน่าจะต้นปี 2020 นะคะ เดี๋ยวนะ ใช่เพราะปีที่แล้วที่เตไปสวิตเตไปเครื่องสวิสแอร์เตจะไปลำนี้นะเอมิเรตไม่ได้ขึ้นมา 3 ปีแล้ว ซึ่งไมล์ที่มีอยู่ก็จะหมดแล้วโอเคกลับมาหาเต เตอยู่ที่ สุวรรณภูมินะคะกำลังจะไปดูไบวันนี้ตื่นตีห้า ตีห้าแบบงงๆ นอนไปประมาณสัก แต่นอนไปแค่สักประมาณแต่คิดว่าไม่ถึง2 ชั่วโมงนะตอนนี้เตอาจจะเบอร์เบอร์งงๆนะเตอาจจะไลฟ์ได้แป๊บเดียว แต่ว่ารับรองว่าดูไบครั้งแรกของเตหลังจากที่เต ไปเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบนะ มากกว่า 30 ครั้งนะ ไปบ่อยมากปีหนึ่งคือแบบ2-3ครั้งเลยนะ ที่แบบไปเปลี่ยนเครื่องที่ดูไบแบบ หลายครั้งมาก ก็คือระยะเวลาแบบ 21 ปีนี่คือไปดูไบบ่อยมากๆ แต่ยังไม่เคยเข้าไปในเมืองของดูไบนะ วันนี้จะเป็นครั้งแรกเป็น flight แรกที่ไปเที่ยวดูไบโดยเฉพาะเลย 4 วันกับวันพุธ ก็ใครเข้ามาแล้วเอาเขียนทักเข้ามาหน่อยค่ะว่าเสียงชัดไหมภาพโอเคหรือเปล่า เดี๋ยวเขาจะบอร์ดแล้วประมาณ9โมงบิน9โมง55แต่ว่าก็จะขึ้นเครื่องตอน9โมง25ใครเข้ามาแล้วเขียนทักมาเลยค่ะ เดี๋ยวจะไลฟ์สั้นๆ ก่อนที่เดี๋ยวจะไปขึ้นเครื่องตอนนี้เข้ามาข้างในแล้วอัดให้ดู เห็นปะเข้ามาแล้วคนเยอะแบบเยอะมากๆเลยเต็มนะ flight เต็ม ตั๋วแพงไหม ขอบอกว่าแพงมาก ซึ่ง ไปคุณทริปนี้เป็น business trip ที่คุณนิดไปประชุมน้องแมนค่ะ สวัสดีค่ะใครเข้ามาแล้วได้ยินเสียงชัดเนาะเดี๋ยวจะรีบพูดแล้วก็รีบไปเพราะว่า เดี๋ยวคุณนิดไปอยู่ที่เราอยู่ ก็คือคุณนิดเนี่ยเป็น business trip ของบริษัทคุณนิดที่คุณนิดเข้าไปเนี่ยเป็นสัมมนาของบริษัท ที่คุณนิดเขาซื้อระบบที่คุณนิดเขาทำงานธนาคารใช่ไหมล่ะก็เป็นของอาวายาเขาก็ไปงานสัมมนา แล้วเตก็ไปด้วยจริงๆจ่ายค่าตัวเองนะ บริษัทก็ไม่จ่ายให้แต่นั่ง economy แต่ว่าคุณนิดนั่ง business class เพราะว่าเป็น business trip ไง เขาก็เลยแบบ ไปเข้าเราอยู่ตอนเนี้ยกับ คนที่เขาเป็นก็คือเป็น ธนาคารหลายที่นะไม่ใช่ธนาคารที่คุณนิดทำงานอย่างเดียวก็เป็นแบงก์ใหญ่ๆเป็นผู้บริหารหมดเลย ที่ไปวันนี้นะ แล้วก็ มีคนบางประมาณสัก4คนที่แบบเอาครอบครัวไปด้วยอะไรเงี้ยก็มีน้องเล็กๆด้วยเขาก็แบบมีพาภรรยาไปพาลูกไปพาสามีไปด้วยแต่ว่าส่วนใหญ่ก็คือ ถ้าคนที่ไปเพิ่มก็คือต้องจ่ายตังค์เองแต่ก็จ่ายค่าตัวเอง แต่ว่าโรงแรมก็คือคุณนิดเขานอนคนเดียวอยู่แล้วไงก็นอนฟรีแล้วก็เดี๋ยวเขาตั้งแต่วันจันทร์อังคารพุธเขาก็จะไปสัมมนาแต่ก็จะว่างแล้วเดี๋ยวแต่ก็จะไปเดินในเมืองที่ดูไบเนาะเดี๋ยวจะพาไปดูตึกเบิร์จคาลิฟายเป็นยังไงใช่ป่ะแล้วก็ไปตลาดทองคำอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะพาทุกคนไปเที่ยวกับเตเป็นครั้งแรกที่ดูไบเป็นประเทศที่26 ที่เตได้ไปเที่ยวนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะได้รู้กันว่าเฮ้ยที่ดูไบ ที่เตเคยมาเล่าเยอะมากเลยว่าดูไบมีดีนู่นนั่นนี่มันจะจริงอย่างที่เตอ่านข่าวหรือเปล่าถึงแม้ว่าเตไปเปลี่ยนเครื่องการไปเปลี่ยนเครื่องบินมันก็คือไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรเดียวไม่ได้ไปชมบรรยากาศเมืองเนาะว่าที่ดูไบเป็นยังไงว่าที่ลักษณะที่เราคิดกับสิ่งที่เราแบบเอ้ยไปจริงอะ มันเป็นยังไงเดี๋ยวเราต้องรอดูว่าที่ดูไบเป็นยังไงอะเตไปเครื่องนี้นะเผื่อใครดูไม่ทันเอมิเรตเครื่องนี้แหละ คนเต็มเพราะอะไรเพราะว่าภาษี น้ำมัน แพงมากเลย ตั๋วในวันนี้ที่เตไปนะ 35,000 บาท economy นะคุณฟังไม่ผิดปกติ economy ไปดูไบไปกลับนะคะก็ใช้เวลาประมาณ6ชั่วโมงเสียประมาณไม่เกิน 20,000 บาท คือ ถ้าไปยุโรปนะทริปไปยุโรปตอนนี้ตั๋วถูกสุดคือ 60,000 บาท economy นะคะ 60,000 เนี่ยตกใจเลยแล้วคนที่เป็นบริษัทที่พาคนนี้ไปสัมมนาเขาจองทีหลังเป็น economy เหมือนเตนั่นแหละเขาเสีย 50,000 บาทซึ่งเตตกใจมากเลยตอนที่เขาจองให้ใช่ป่ะแล้วเราก็โอนเงินจ่ายเขาแบบโอ้แพงขึ้นตั้ง 15,000 บาทก่อนหน้านี้นะถ้าไปดูไบแค่ 20,000 บาทเพราะอะไรมีสงครามยูเครนรัสเซียอันนี้บอก ทิปเรื่องการลงทุนเลยตอนนี้ มีคนติดต่อมาจองทัวร์เตเยอะมากเลยนะเตถ้าเกิดเตไม่ได้แบบเลิกทำทัวร์ไปเตก็จะไม่รับนะเพราะรู้ปะ ตั๋วเครื่องบินราคาแพงแบบแพงมากๆจากปกติเวลาไปเที่ยวยุโรปตั๋วเครื่องบินนี่เตจ่ายนะ แพงที่สุดแบบจองด่วนๆคือจองวันนี้พรุ่งนี้บินอะ เสียไม่เคยเกิน 45,000 แต่ตอนนี้ถ้าคุณจะไปยุโรปช่วงนี้นะ ตั้งแต่แบบตุลาเป็นต้นไปยาวพีคไปถึงเดือนกุมภาตั๋ว economy ถูกสุด 60,000 บาทคุณฟังไม่ผิด ไม่ 60,000 บาทนี่ไปกับ economy นะคะแบบเปลี่ยนเครื่องด้วยนะราคาแบบ ถ้า business class นี่คือจาก 200,000 ถึง 300,000 นี่พุ่งไปแบบ 4-5 แสนเลยเพราะว่า อย่างที่แต่ดูที่ของดูไบเนี่ยที่ไปดูไบอ่ะ ปกติภาษีน้ำมันอะค่าตั๋วมันอยู่ที่ราวๆประมาณราคาสัก10,000 15,000 ถึง 18,000 ค่าภาษีน้ำมันเต็มที่ก็ไม่เกิน 3,000 หรือ 4,000 บาท ตั๋วก็อยู่ประมาณ 18,000 ถึงประมาณ 20,000 22,000 อะไรแบบเนี้ยมันไม่เคยเกินนะแต่รอบนี้คือแบบโอ้เจอภาษีน้ำมันเข้าไป10,000 กว่าบาท เหมือนที่เตไปเกาหลีอะ เกาหลีทริปที่เตไปมาล่าสุดรอบ4 ปีที่แล้วเตขึ้น Korean Air เสียค่าตั๋วประมาณ 20,000 22,000อะตีไป 22,000 แต่รอบที่เตไปล่าสุดเสียไป 30,000 กว่าบาท คือค่าภาษีน้ำมันแพงขึ้นแบบ มากๆอะ ซึ่งตอนเนี้ยนะปัญหาของธุรกิจที่มันจะกลับมาไม่ 100% แต่บ้านเราไม่มีหุ้นบริษัททัวร์เนาะ ก็คือราคาโรงแรมแพงขึ้นประมาณ 30-50% ค่าตั๋วเครื่องบินมีสงครามยูเครนรัสเซียใช่ไหมเขาก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ ราคาน้ำมันใช่ปะที่มันแพงขึ้น นั่นแหละ คุณก็จะแบบ ได้รู้ว่าเอ้ยพอไปคุณเดินทางช่วงเนี้ย มันก็เป็นอุปสรรคกับการโตของธุรกิจท่องเที่ยว คือในบ้านเราก็คาดหวังว่านักท่องเที่ยวจะกลับมา แต่พอดูราคาตั๋วแล้ว โอ้โห รู้สึกสะเทือน <laughs> สะเทือนแบบจองตั๋วทีแบบโอ้ราคาแบบราคาโหดแบบโหดมากๆเลยอะตกใจมากเลย Good morning วันอาทิตย์ค่ะ Good morning Sunday ค่ะ ใครตื่นมาก็เนาะ Sunday brunch พอดี เพราะว่า9 โมงแล้ว วันนี้เตแบบตื่นเช้าแบบ เหมือนสมองวิญญาณยังไม่เข้าร่างตอนนี้แบบปวดหัวมากปกติเวลานี้คือเตนอน เตตื่นตอนบ่ายใช่ไหม วันนี้ต้องตื่นเช้ามากๆ ก็ไปถึงดูไบประมาณ บ่าย 2ก็เดี๋ยวที่สัญญาไว้ที่จะเล่าว่าเยอรมันเงินเฟ้อสูงที่สุดในรอบ 70 ปี เดี๋ยวจะได้ฟัง ก็เดี๋ยวเตจะมา3 ทุ่มแล้วกันเนาะ3 ทุ่มเวลาไทยที่ดูไบช้ากว่าเมืองไทย2 ชั่วโมง นะคะ ก็ที่ดูไบก็น่าจะเป็นตอน1 ทุ่มเดี๋ยวเตจะไลฟ์ที่โรงแรมพอไปถึงปุ๊บเขาจะพาไปเที่ยว ไอ้ที่ดูไบมอลล์ก่อน ก็เป็นห้างเป็นอะไรแบบนี้เดี๋ยวเตจะไลฟ์ให้ดูว่าบรรยากาศที่ดูไบมอลล์เป็นยังไง แล้วเขาก็จะมีแบบพาไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ด้วย แต่ว่า ไม่กี่วัน พาไปเที่ยวแค่วันเดียวมั้งแล้วนอกนั้นก็คือเขาก็ทำงานไง แต่ก็จะไปเที่ยวเอง ขอบคุณคุณโบ๊ทมากนะคะว่าเดินทางปลอดภัยใช่ ก็เดี๋ยว แต่หลายคนที่ไปเขาบอกว่าดูไบครั้งเดียวก็พอ เดี๋ยวรอดูว่าดูไบครั้งเดียวก็พอจริงไหม <laughs> สำหรับเตนะ ดูไบครั้งเดียวก็พอจริงไหมเพราะว่ารอบนี้ถ้าไปก็คือคุณนิดทำงานไง คุณนิดเขาก็ต้องแบบไปสัมมนาทุกวันเตก็ต้องไปเที่ยวเอง อาจจะแบบเรียก Grab หรืออะไรเงี้ยหรือไม่ก็อาจจะเดินไปเพราะว่าโรงแรมก็อยู่ในเมือง ก็พักโรงแรม โรงแรมเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นสัมมนาบริษัทจ่ายให้ ก็พักโรงแรมดีเหมือนกัน เดี๋ยวจะรีวิวโรงแรมให้เป็นห้องสวีท นะคะ มาแล้วคนมาเยอะแล้ว เพราะว่าเดี๋ยว9:20เขาจะบอร์ดตอนนี้ก็เริ่มคนมาเยอะ เครื่องเต็มนะ เครื่องเต็ม เครื่องเต็ม ก็คือถึงแม้ว่าตั๋วจะแพงมากๆ แต่คนไทยใจสู้มาก เครื่องเต็มค่ะ เพราะส่วนใหญ่เขาก็ไปยุโรปใช่ป่ะก็เห็นมีคนยุโรปก็เยอะเหมือนกัน แล้วก็เห็นมีคนไทยไปเที่ยว ซึ่ง <laughs> รู้ว่าเตไปดูค่าตั๋วเมื่อวานเตสะเทือนใจมาก60,000 บาท รู้สึกว่าปกติ60,000เนี่ย ปกติเตบอกคุณแล้วใช่ป่ะว่าถ้าเตยังไม่มีเงินถึง100 ล้านเตจะไม่นั่ง business class เด็ดขาด เตจะนั่ง eco ตลอดไป เพราะว่าเตแบบปกติเวลาเตไปเที่ยวยุโรปอะตั๋วก็จ่ายอยู่ประมาณ20,000กว่าบาท ถ้าเกิดแบบปลายปีอะ max สุดเตจ่ายไม่เคยเกิน42,000แต่พอเจอ60,000เข้าไปแบบเฮ้ย ตกใจนิดนึง สะเทือนใจนิดนึง บอกว่าคุณเตพักอยู่ช่วงเดี๋ยวนะ แถวไหนล่ะคะ หนูอยู่ flyby อ๋อ ไม่เตกำลังจะไปดูไบค่ะ เสียดายเนาะไม่ได้เจอกันเลย เตกำลังจะไปดูไบก็เดี๋ยวจะไปแล้วเนี่ย เครื่องจะออก9:55เดี๋ยวเขาจะบอร์ดแหละ ทำงานที่สุวรรณภูมิเหรอคะ ชื่อคุณ วิลายา ชื่อเพราะมากเลย ชื่อคุณมิ้น ก็เดี๋ยวเตกลับมาวันพุธ flight ตอนเย็น
Ladies and gentlemen, the passenger flight EK375 to Dubai will be ready for boarding.
นะคะ นี่เขาเรียกแล้วเขาบอกแล้ว ไปแล้ว นะคะ
At this time, we invite families traveling with children and customers who require special assistance to pre-board the aircraft.
แล้วเดี๋ยว ใครที่ เข้ามาดูย้อนหลังนะคะ ถ้า คุณอยากรู้อะไร เกี่ยวกับเรื่องดู
All other customers, please remain seated for further announcement.
ไบคอมเมนต์ได้ เลย ส่วนใครที่เรียนในคอร์ส
สวัสดีค่ะ สายการบินเอมิเรตส์เที่ยวบินที่ K375 ซึ่งจะออกเดินทางไปยังดูไบ
กรุ๊ป พรีเมียมข่าวหุ้นและข่าวคริปโตเนี่ย
จะขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่เดินทางพร้อมเด็กเล็กและผู้โดยสารที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษขึ้นเครื่องก่อน
จะได้ความรู้เรื่องการลงทุนไปเต็มๆ เห็นไหมเขาเรียกแล้ว เขาเรียกแล้ว
สำหรับผู้โดยสารท่านอื่นๆ กรุณานั่งรอการประกาศครั้งต่อไปขอบคุณค่ะ
นี่ไงกระเป๋าไปแล้ว กระเป๋าขึ้นเครื่องแล้ว กระเป๋าแต่ก็อยู่ในนี้แหละ กำลังจะขึ้นแล้ว
Thank you for your watching. We invite our first class business class customer, Emirates Skyworld and Qantas Platinum Gold Silver member to board the aircraft.
ตอนนี้ก็เลย ขอบคุณ พี่กุ้ยมากนะคะถ้าใครอยากรู้อะไรเรื่องดูไบเขียนไว้ได้เลยนะอีก6 ชั่วโมงเจอกัน
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารชั้นหนึ่งชั้นธุรกิจสมาชิก Skyworld และ Qantas Platinum บัตรทองและบัตรเงินขึ้นเครื่องได้ตามอัธยาศัยสำหรับผู้โดยสารท่านอื่นๆ
ที่ดูไบค่ะ แป๊บนึง ไปแล้ว
กรุณานั่งรอการประกาศครั้งต่อไปขอบคุณค่ะ
โอเค เจอกันที่ดูไบนะคะ อีก6ชั่วโมง ขึ้นไปแต่คิดว่าเตคงจะไม่กินอะไร แต่คงจะนอน เพราะว่าเตหลับมาแค่1ชั่วโมงครึ่ง แต่ฉันได้ว่าเตนอนประมาณตี 3ตื่นตี 5นอนประมาณตี 3:30ตื่นตี 5คุณนิดหลับไปตั้งแต่แบบ5ทุ่มเที่ยงคืนแล้วแต่ไม่เคยนอนเร็วอะเมื่อคืนคือนอนเร็วสุดแล้วตี 3นี่คือเร็วที่สุดแล้ว ขึ้นไปก็คิดว่าจะหลับแต่ว่า flight 6ชั่วโมงมันก็ไม่ได้นานแบบ ยังรู้สึกว่าถ้าไปสวิตแล้วมัน6ชั่วโมงแต่เชื่อว่าเตคงจะไปทุกเดือน <laughs> เพราะว่าปกติเวลาไปยุโรปมันตั้ง12ชั่วโมงใช่ป่ะเวลาบินไปเกาหลีบินไปดูไบรู้สึกว่า สบายไปญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเนาะสบายมาก
Thank you for your watching. Now we invite customers seated in zone B and C.
นะคะ แต่เตดูนะ
Customers seated in zone B and C, please board the aircraft.
ว่าเตโซนอะไรแป๊บ นึง เขาบอกแล้ว
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งโซน
แป๊บนึงนะ
B และ C
แต่ดูก่อน ว่าเตโซนไหน
บัตรที่นั่งโซน B และ C กรุณาขึ้นเครื่องค่ะ
อ๋อ B และ C ของเตโซน D รออีกนานเลย ก็คืออันนี้แหละมันจะเป็นอุปสรรคอ่ะให้ความรู้เรื่องการลงทุนก่อนที่จะไป อันนี้แหละมันจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้ ที่เราคาดหวังว่าเงินจากนักท่องเที่ยวจะเข้ามาในประเทศไทยเยอะ แต่ปรากฏว่าพอค่าตั๋วมันแพง ค่าโรงแรมที่เมืองไทยไม่ได้ขึ้นสูงนะ แต่ก่อนหน้านี้น้องเตจะมาใช่ไหมที่จะไปสมุยอะแพงอยู่นะ โรงแรมก็แพงแต่ไม่ขึ้นเยอะเท่าที่ฝรั่งเศสนี่ไปดูนี่คือสะพรึงอะราคาขึ้นแบบโอ้โห โรงแรมที่เคยไปพักก่อนโควิด มันไม่ใช่ราคานี้นะ คือราคาขึ้นแบบ รู้สึกว่า ทริปนี้นะ แบบถ้าไปตอนนี้นะ ถ้าจองตั๋ว economy 60,000
Thank you for your watching.
แล้วโรงแรม
Now we invite customers seated in zone B,
จากราคาคืนละ150 ยูโรกลายเป็น
C, and F.
200-300 อะ
Customers seated in zone B,
แล้วแถมห้องก็ เต็มด้วย
C, and F, please board the aircraft.
ซึ่งใครไปยุโรปตอนนี้บอกเลยว่ารวย
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารที่ถือบัตรที่นั่งในโซน B, C และ F
บอกเลยว่ารวย เพราะว่าตอนนี้
บัตรที่นั่งในโซน
ที่ยุโรปแพงแล้วคือบริษัททัวร์น่าสงสารนะเพราะเพื่อนเตงทำบริษัททัวร์อยู่ก็คือ
B, C และ F กรุณาขึ้นเครื่องค่ะ
ตอนนี้เพื่อนเตบอกว่าคิดราคาแพงมากก็ไม่ได้ก็จะไม่มีลูกค้า ซึ่งกำไรก็บางมาก เพราะว่าคิดราคา คือสายการบินเนี่ย อ่ะจะบอกให้คุณนิดเนี่ยที่บริษัทเขาจอง business class ให้ใช่ไหมปกติเวลา business class เวลาที่เขาจะมีรถไปรับรถลิมูซีนไปรับที่บ้าน เขาจะให้ผู้ติดตามขึ้นได้หนึ่งคน แต่ตอนนี้ไม่ได้จ้ะ ตอนนี้ถ้าคุณไม่ใช่ business class สองคนเขาไม่ให้ผู้ติดตามขึ้น ก็เลยต้องมาแท็กซี่แทน ซึ่งเมื่อก่อนอ่ะไม่งกขนาดนี้นะเลยล่าสุดที่ไปเกาหลีก็อาหารก็เหลือแบบ เมื่อก่อนจำได้ว่ามันจะมีอาหารแบบเพิ่มมากกว่านี้มันได้น้อยลงแล้วก็ทุกอย่างคือคิดเงินแบบ เยอะมากอะคิดเงินเยอะแบบเยอะแบบสุดๆเลยเอมิเรตเนี่ยหยุดบินไปนานมากใช่ป่ะเนี่ยพอกลับมานะเขาชาร์จแบบโอ้โหชาร์จหัวแตกเลย คือชาร์จทุกอย่างแพงหมดเลยมันก็จะเป็นอุปสรรคอันนึงที่ทำให้เศรษฐกิจมันโตยากและทำให้คนมองว่าเอ้ยถ้าเกิดไป เขาเรียกว่าอะไรอะทริปไกลๆแบบไปยุโรปไปอเมริกาอะไรเงี้ยตั๋วเครื่องบินราคาโหด มากๆเลยอันนี้มันจะเป็นอุปสรรคที่ทำให้คนจะไม่ได้ออกไปเดินทางเที่ยวต่างประเทศเยอะ อย่างที่เราคิดว่าพอโควิดจบแล้วไม่ต้องตรวจโควิดไม่ต้องมีเงื่อนไขในการเดินทางว่าโอ้แต่ดูไบเงื่อนไขในการเข้าเยอะกว่าเมืองไทยนะที่เมืองไทยแต่กลับมาจากเกาหลีวันนั้นไม่ดูอะไรเลยค่ะไม่มีนโยบายโควิดอะไรแล้วนะมากะก็เป็นขอความร่วมมือแต่ที่ดูไบต้องมีวัคซีนพาสปอร์ตถ้าฉีดวัคซีนไม่ครบ2เข็ม คุณฉีด2เข็มเมื่อไหร่ก็ได้ไม่ดูระยะเวลาแต่ถ้าเกิด ไม่มีต้องตรวจ PCR แต่ถ้าไม่มีทั้ง2อันก็คือต้องกักตัวนะแล้วต้องใส่หน้ากากเยอะกว่า ที่เมืองไทยสายการบินยุโรปยกเลิกหน้ากากไปเกือบหมดแล้วแต่เอมิเรตยังค่ะต้องใส่หน้ากากอยู่นะคะ เอมิเรตยังต้องใส่รู้สึกว่าสายการบินยุโรป เยอรมันก็เพิ่งยกเลิกไปลุฟแทนซ่าเนี่ย1ตุลาที่ผ่านมาแล้วก็ฟินแอร์แอร์ฟรานซ์อะไรเงี้ยคือยุโรปนี่คือชิลมากกับเรื่องโควิดอ่ะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นเจอกันนะ 3 ทุ่มเวลาไทยแต่ถ้าที่ดูไบก็คือ 1 ทุ่มจะมาเล่าว่าเยอรมัน เงินเฟ้อสูงที่สุดในรอบ70ปีนั่นหมายความว่า ตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่1ตอนนี้เยอรมันวิกฤตใหญ่หลวงยิ่งนัก <laughs> บอกเลยก่อนหน้านี้นะเยอรมันเศรษฐกิจเป็นเบอร์หนึ่งของยุโรปใช่ไหมเยอรมันมีเงินเยอะที่สุด ฝรั่งเศสดีกว่านะตอนนี้ มันมีปัจจัยบางอย่างซึ่งเตเล่าให้คนในกลุ่มพรีเมียมข่าวหุ้นไปแล้วในไอเดียเรื่องนี้ส่วนใครที่อยู่ในกลุ่มพรีเมียมข่าวหุ้นที่จ่ายค่าสมาชิกรายปีไว้เดี๋ยวเตจะไปเล่าเกี่ยวกับ มันมีแบงค์เขาเรียกอะไรเนี่ย มันอาจจะเกิดวิกฤตการเงินบางอย่างเกิดขึ้นนะคะจะให้เตรียม ตัวในการ
Thank you for your watching. At this time, we invite all remaining customers please board the aircraft.
ไปแล้ว
Thank you for choosing Emirates and wish you a pleasant journey.
เขาเรียกแล้ว โอ้ไปแล้ว
ขอเรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านขึ้นเครื่องได้ค่ะ
ก็คือ เขาบอกว่า
สายการบินเอมิเรตส์ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจใช้บริการของสายการบินเอมิเรตส์สวัสดีค่ะ
อาจจะมีวิกฤต ใหญ่ๆเกิดขึ้นอีก ในยุโรปตอนนี้มันมีปัญหาบางอย่างเดี๋ยวเตจะไปเล่าในกลุ่มพรีเมียมข่าวหุ้นเนาะแบบนึง แต่ถ้าใครแบบ ไม่ได้อยากแบบเสียตังค์อะไรเงี้ยลองไปหาข่าวดูว่า อะไรยังไงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูไบก็จะได้เจอ Metaverse ตอนนี้ดูไบเขากำลังทำเรื่อง Metaverse เยอะมากเดี๋ยวจะเอาข้อมูลเกี่ยวกับ Metaverse มาเล่าให้ฟังแป๊บนึงเดี๋ยวเตขอใส่หน้ากากก่อนนะ แป๊บนึง ไป ขึ้นเครื่องกับเตค่ะ <laughs> ขึ้นเครื่องไปกับเตค่ะ ไป โอเคคนเยอะมาก ก็งั้นเดี๋ยวเตไปแล้วกันเนาะเพราะว่าจะได้แบบเจอกันอีกทีที่ดูไบเพราะเตก็เริ่มจะ ง่วงมากๆตอนนี้ตาจะปิดแล้ว ตาจะหลับแล้ว ง่วงมากเพราะว่านอนมาแค่แบบ1 ชั่วโมงครึ่งเอง นะคะก็ถ้าใครอยากรู้อะไรที่ดูไบก็ เขียน ข้อมูลมาได้เลยนะเดี๋ยวเตจะมาอ่านคอมเมนต์อีกทีนึงส่วนใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์นะคะก็ทุกคลิปทุกไลฟ์เป็นการแบ่งปันประสบการณ์เนาะไม่ได้ชี้นำการลงทุนชักชวนการลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะคะแต่ว่าเหมือนที่เตบอกไงถึงแม้ว่าเตไม่ได้เป็นไกด์แล้วไม่ได้ทำบริษัททัวร์แล้วเตก็ยังออกเดินทางเพื่อหาไอเดียในการลงทุนซึ่งเตบอกคุณเลยนะถ้าคุณไม่เคยไปไหนอ่านข่าวอย่างเดียวคุณไม่มีทางได้กำไรเยอะอันนี้บอกเลยว่าจากประสบการณ์ คนที่ได้กำไรเยอะคือคนที่ออกไปหาไอเดียในการลงทุนและออกไปดูจริงๆว่าเฮ้ยตอนนี้ ที่เขาบอกว่าเศรษฐกิจจะกลับมาเขาเชียร์หุ้นท่องเที่ยวเขาเชียร์หุ้นโรงแรมเขาเชียร์หุ้นสายการบินมันจริงหรือไม่ที่มันจะเป็นอย่างที่เขาบอกคุณนะเขาถามคุณว่า ถ้าคุณไม่ได้จองตั๋วเครื่องบินเหมือนเตไม่ได้ออกเดินทางเหมือนเตคุณก็จะไม่รู้ว่าโอ้โหมันจะกลับมาได้ยังไงอะค่าตั๋วเครื่องบินปกติเวลามาเที่ยวในอาญาเตจะมาเนี่ยจะมาจากสวิตปกติ100,000ลูก2 คนอ่ะมีหลาน2 คนกับคุณพ่อคุณแม่100,000อยู่เลยมาจากยุโรป ฮะ อ่ะโอเค คุณนิดค่ะฮะ ใช่ใช่69อ่ะอ้าว เห็นไหมคุณนิดเขาอยู่ชั้นเขานั่ง business class ไง นั่นแหละคือเตยบอกว่าปกติเนี่ย100,000มาได้ทั้งครอบครัวตอนนี้100,000มาได้อาจจะคนครึ่ง <laughs> หรืออาจจะแค่คุณพ่อคุณแม่ นะคะ เออใช่เพราะฉะนั้น มันจะเป็นอุปสรรคกับการที่ทำให้เศรษฐกิจกลับมา เหมือนเดิม แต่นะ อันนี้แหละมันคืออุปสรรคที่จะทำให้เศรษฐกิจกลับมายากเรื่องเกี่ยวกับราคาของค่าโรงแรมที่แพงขึ้นแต่ค่าจ้างไกด์พี่บ่าวสวัสดีค่ะแต่ค่าจ้างไกด์ไม่แพงขึ้นนะคะ <laughs> ค่าจ้างคือเท่าเดิมแต่ค่าโรงแรมแพงขึ้นเพราะเงินเฟ้อค่าภาษีน้ำมันคือแพงขึ้นเพราะ สงครามยูเครนรัสเซียนะ โซนดี ไม่รู้ไปเข้าไปแล้วกันเนาะ ไปแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ ที่ดูไบนะคะไปแล้วบ๊ายบายเจอกันที่ดูไบนะคะ